จากเหตุการณ์ไม่คาดฝันกรณีชายรายหนึ่งบุกทำร้ายครูภายในโรงเรียนที่อำเภอเมืองเชียงราย ขณะทำหน้าที่ครูเวรอยู่เพียงลำพัง จนได้รับบาดเจ็บทั่วร่างกาย ซึ่งทำเอาสะเทือนไปถึงแวดวงการศึกษาไทย จนเกิดเป็นแฮชแท็กยกเลิกครูเวรกี่โมง ต่อมาหลายหน่วยงานออกมาเคลื่อนไหวโดยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระบุเบื้องต้นยังยกเลิกเวรครูไม่ได้ทันที แต่มีการประสานตำรวจตั้งตู้แดงเป็นจุดตรวจที่โรงเรียน พร้อมเสนอขอคณะรัฐมนตรีให้อนุมัติคืนอัตรานักการภารโรงกว่า 14,000 ตำแหน่ง และเสนอของงบจ้างจำนวน 500,000 ล้านบาท ซึ่งจะช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยโรงเรียนได้ ด้านนายอนุทิน ชาญวีรกูล ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ เป็นเจ้ากระทรวง ได้เสนอขอให้ยกเลิกมติเก่า หรือออกมติใหม่เกี่ยวกับการอยู่เวรรักษาการในโรงเรียนทั่วประเทศ เข้าที่ประชุมครม. ขณะที่เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี แถลงผลการประชุมครม. พิจารณายกเว้นมติครม. เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2542 ที่มอบหมายให้การเข้าเวรเป็นภาระของครู ซึ่งเป็นมติที่ล้าหลังไม่ตรงกับยุคสมัย ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการได้ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้ามาร่วมดูแลความปลอดภัยของโรงเรียนในช่วงที่ไม่มีครูเวร ไม่ทันไรมีผู้ใช้เฟซบุ๊กซึ่งภาพโปรไฟล์สวมเครื่องแบบตำรวจ โพสต์ข้อความถึงกรณีที่จะให้ตำรวจเฝ้าโรงเรียนแทนครู โดยระบุอยากให้มองอีกมุมหนึ่งว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจ ควรจะให้เบี้ยเลี้ยงที่เหมาะสมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป จึงเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังออกมายอมรับกำลังพลเพียงหน่วยเดียวอาจไม่เพียงพอ ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ซึ่งรูปแบบแนวทางการปฏิบัติหน้าที่จะเป็นอย่างไร ต้องรอความชัดเจนจากการประชุมหารือร่วมกันอีกครั้ง ล่าสุดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงถึงกรณีขอความร่วมมือตำรวจ โดยบอกเป็นเพียงให้เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณสถานศึกษา เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานรักษาความสงบ ไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าเวรแทนครู ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้น